เดินไปหน่อย ส่งการบ้านให้ดูนะครับนี่ก็ ที่ ครูศักดิ์ให้มานะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็รอดแล้งมาแล้วนะครับตอนนี้ก็วันนี้วันสงกรานต์พอดีเลยครับเข้ามาปลูกนี่ครับ งามบ้างไม่งามบ้างก็ หลายกออยู่นะครับวันนั้นแต่ส่วนมากนี่รอดแล้วนะครับ
ทำไมน้ำมันมาพ่อน้ำอ่ะ
รอดแล้ว ฝนไง
เฮ้ย
แค่นี้นี่ครับ เขา ผ่านแล้งมาได้ครับ นั้นที่ปลูกที่มากับอิฐวันนั้นผมจำไม่ได้แล้ววันเดือนอะไรเดี๋ยวก็กลับไปย้อนไปดูนะครับ
แต่ไม่จำได้
นี่ก็พอได้ใบใหม่นะครับใบใหม่เนี่ยแต่ว่าพอทิ้งช่วงเนี่ยสังเกตว่าใบอ่อนเริ่มจะไม่สดๆเลยครับแต่ว่าสักนี่เป็นพืชที่ทนแล้งสุดยอดเลยนะครับ นะครับตรงนั้นรองก้นตรงนี้ไว้นะครับ โบกใบเป้งๆมารับฝนนะครับเพราะว่า ฝนมาเป็นพักๆนี่ผมเชื่อว่าเขาอยู่ได้ได้เลยครับตอนนี้นี่ครับ ออกใบนะครับนี่สักทองนะครับที่ปลูกวันนั้น พวกนี้ชุดลงถุงแล้วที่มีคลิปอันเก่าอยู่นะครับ แนวนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับสักทอง สับปะรดพ่อยังไม่ฟื้นเลย นี่เปียออกดอก นี่ครับโอ้โห ใบเป้งๆเลย นี่ครับ ก็โอเคนะครับอันที่ตายไปก็มีนะครับฝั่งนู้นมีตายด้วยวันก่อนเจออยู่แต่ที่รอดนะครับตรงนี้ ริมทางขึ้นไปนู้นนะครับ ตอนนี้ภารกิจไม่ลุล่วงครับพานโมมาด้วยเจอยุงบอมเข้าไปครับ แต่ชอบต้นสักจริงๆครับนี่ โอ้โห ขึ้น แตกข้อนะครับแตกข้อเดี๋ยวปิดแขนงข้างล่างนี้ออกนะครับ เขาได้เลี้ยงยอดอย่างเดียวไปเลย นะครับ รอนะครับอดทนใจเย็นรอฝนนะครับแล้วก็นี่ครับบานพลุออกมา ถ้าไม่ทิ้งเยอะนะครับถ้าฝนนี่ผมว่าวันนี้สงกรานต์แล้วก็คงจะ 3-4-5 วันมาสักครั้งเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วครับพวกนี้แล้วปีหน้าไม่ต้องกังวลแล้วครับเพราะต้นใหญ่แล้ว นะครับนี่คือความง่าย แล้ววันนั้นผมมารดน้ำอยู่พักหนึ่งหลังๆไม่ไหวครับ น้ำก็หมดด้วยนะครับก็เลยไม่รดนะครับก็ ปล่อยทิ้งวัดใจนะครับแต่ว่าเหมือนที่เห็นครับ ตายน้อยนะครับตายประมาณ 2-3 ต้นนะครับที่ตายจริงๆส่วนมากก็รอดแล้วก็ ออกอาการแบบนี้ครับ นี่ครับนี่คือรอยยิ้มที่รับฝนนะครับ นี่ถ่ายจากมุมนี้เขาสวยนะครับ นี่ครับ ไปแคปดูนะ ต้องหยุดดูเลยเดี๋ยวเวียนไปทางโน้นนี่ครับตรงนี้ปลูกตลอดเลยครับ
มัน
ปลูกไปนู่นเลยครับ
ติดตาแล้วเนี่ย มันติดตาแล้วเนี่ย พ่อ
<laughs> อะไร ดูโอ้โหแล้วแพ้เยอะจริงๆครับเจ้าโมครับโดนไปประมาณ1,000 กว่าตัวครับ สร้างภูมิท่านตานนะครับนี่ รอยยุง เดี๋ยวก็ต้องโดนด่าอีกครับพ่อมันไม่ใช่ใคร นี่นะครับแผนให้ดูกว้างๆนะครับก็ เป้าหมายคือจะทำสวนยางยั่งยืนแหละครับนี่แถวนี้นะครับ ก็ ตรงไหนยางมันขาดนะครับนี่เป้าหมายก็เลือกแล้วนะครับ ตรงนี้ขาดนะครับ ก็นโมมาถือกล้องมาอันนี้มาเร็วตากล้องโดนยุงกัดนะครับ มาสองคนวันนี้วันสงกรานต์นะครับ13 เมษายนเอาส่องมาที่พ่อถือดิ
โอ้ยุงกัด
เพียบเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายไอ้นั้น แซมบักเอาส่งมา ถือแล้วก็ดูในกล้องว่าภาพสวยไหม ดูต้นก่อน นี่ครับ ธรรมดาไม่ค่อยซื้อครับวันนั้นเจอเพจหนึ่งก็ขายมา10 บาททนไม่ไหวเลยเอฟมานะครับนี่ จำปาทองครับ
โอ้ผอมมากเลย
ปลูกระหว่างยางขาดนะครับก็คาดหวังว่าแสงคงน่าจะพอนะครับ ขุดหลุมก็นิดเดียวครับดินเราดีครับ แล้วก็ผู้ช่วยก็คือโมคืออะไรครับนี่ คืออะไรครับ
ขี้วัว
ขี้วัวแห้งนะครับ
โอ้ย
ลองไปเลยครับ
ยุงกัดรัวๆเนี่ย
อย่าบ่นดิ ทำงานก่อนอย่าบ่นอ่ะถ่ายภาพไหนอ่ะพ่อบอกแล้วให้ดูกล้องให้ดีให้ถ่ายส่งให้ดีนะครับก็ปลูกเหมือนเดิมครับ เอาดินไปบังที่วัวนิดนึงขี้วัวเก่ามากเลยครับขี้วัว นะครับ ก็หวังว่า จะอยู่ได้นะครับ มาดูกันว่ายังไงนะเพราะสวนนี้ เป้าหมายคือจะปลูกป่าแซมแน่นอนครับเนี่ยจำปาทองครับ
โหต้นไม้นี้ต้นไม้นี้น้องปลูกหมดเลยใช่ไหมนี่
วันนี้วันที่ โมไม่ได้ส่องดูที่พ่อเลยเบอร์โมไม่รู้ส่องภาพดูอะไร
พ่อ เอาลงไป เอาลงไป
ตากล้องก็ต้องส่องตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่ม็อบทำ ชั่วคราวไว้ก่อนครับแต่ว่าเขาอยู่ในป่ายางนะครับไม่เป็นไรหรอกจำได้นะครับ นี่ก็
ตอนนั้นนั้นมันอยู่ในป่ายาง
ไม่ได้ดูกล้องเลยเนี่ยกล้องส่องอะไรอยู่อ่ะเห็นนะ นะครับ
คัน
มาให้ดูแสงอีกครั้งนะครับเพราะว่าเป็น โดยยางที่ขาดนะครับ ที่นโมยืน ก็แสงข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะ มีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ โตได้ขนาดไหน
เมื่อกี้ฝนตกนี่
เป้าหมายคือถ้ายางพวกนี้หมดอายุก็จะใส่ไม้ป่าไปแทนหมดแล้วครับตรงนี้ นะครับ7-8 ไร่นะครับตรงนี้ล็อกนี้นะครับเป็นป่ายางที่คุณนายตัดอยู่นะครับ ล็อกข้างนอก นะครับ ผู้ช่วยไม่ไหวแล้ว นี่นะครับปลูกมาได้ แถวนี้ขาดเยอะนะครับไม้มันล้มนะครับ ล้มนู่นที่ล้มอยู่ก็เห็ดขึ้นแล้ว นี่หลุมพอ ตอเขานะครับนี่
โอ้โตแล้วหลวงพ่อพ่อ
ผุ แล้วนะครับผุแล้ว
โตแล้วหลวงพ่อที่นี่
ถิ่นนี้คือถิ่นเดิมคือหลุมพอนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะอยู่ได้ไหมหอบ ไม่ใช่หอบอะไรหรอกหอบเถียงกับเด็ก ยุงเยอะเลยนะครับนี่พาลูกมาทรมานเลยรีบกลับแล้วนะ ปลูกเอาเลิกไว้ก่อนนะครับ13 เมษายนนะครับ 2564